อีกหนึ่งเรื่องของเทเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะกับ
ค่ะ
การค้านรับนโยบายหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้านพืชกระท่อมนะคะซึ่งมอปัตตานีค่ะก็ค้านรับนโยบายหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้านพืชกระท่อมเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันเยาวชนห่างไกลยาเสพติดค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือว่ามอปัตตานีนะคะเขาได้รวมขับเคลื่อนปฏิบัติการหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้านพืชกระท่อมชายในทางที่ผิดตามนโยบายของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะที่ได้ประกาศเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะถือถือเป็นสถาบันการศึกษาหลักในพื้นที่ชายแดนใต้ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างบุคลากรคุณภาพแล้วก็ปลูกฝังให้นักศึกษาเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมโดยเฉพาะการสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เยาวชนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกรูปแบบรวมไปถึงน้ำท่อมด้วยค่ะซึ่งกำลังแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีและก็พื้นที่อื่นๆโดยที่ผ่านมานะคะทุกคณะและก็หน่วยงานในมหาวิทยาลัยก็ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องผ่านการเรียนการสอนและก็กิจกรรมนอกโรงเรียนซึ่งอาจารย์และก็บุคลากรก็ได้เสริมความรู้เรื่องของโทษภัยของยาเสพติดให้กับนักศึกษาพร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ในช่วงของวันหยุดด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะมอปัตตานีก็ยังมีการทำงานรวมกับหน่วยงานภาครัฐ ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา และก็องค์กรท้องถิ่นในพื้นที่ปัตตานี ซึ่งก็ถือว่าเป็นความพยายามนะคะที่ไม่เพียงปกป้องกันนักศึกษาเท่านั้น แต่ก็ยังช่วยสร้างเกราะป้องกันให้กับเยาวชนในชุมชนของจังหวัดปัตตานีให้ห่างไกลจากยาเสพติดอีกด้วยค่ะ ปันพือก็ตามนะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะเดินหน้าสนับสนุนนโยบายรัฐบาลอย่างเต็มที่ค่ะ รวมถึงเป็นศูนย์กลางสำหรับการสร้างองค์ความรู้และการรวมพลังเยาวชน เพื่อรวมกันขับเคลื่อนสังคมไทยให้ปลอดภัยจากยาเสพติดและก็ปัญหาพืชกระท่อมต่อไปค่ะ